สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะเด็กเชิงเนินเนาะอืม
สวัสดีครับ ครับผมฟอร์ดเชนครับ วันนี้พบกับเซลล์น้องดิวนะครับ
เซลพี่นกค่ะ
ครับ วันนี้นะครับพวกเราจะพาไปเยี่ยมลูกค้ากันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปแล้ว บริการหลังการขายเนี่ยค่ะ เราก็คือแบบจะมี gift set ลูกค้ามาให้เรื่อยๆวันนี้ก็คือจะมาเยี่ยมชมลูกค้าว่า
ใช่ครับ
หลังจากรับรถไปแล้วใช้รถเป็นพันผือมั่งใช้ดีไหมนะคะ
ครับ ครับได้รับผลกระทบอะไรจากโควิดไหม
ก็คือ อ่า
อ่า
มาเยี่ยมสารทุกสุขดิบกันเวลา
ใช่ครับ
ลูกค้าจะซื้อรถคันไหมจะได้นึกถึงพวกเรานะคะจะได้
ครับผม
ลูกค้าจะได้ไม่ลืมหน้าค่าตาพวกเราด้วย
ใช่ จะได้ เอาเรียกใช้บริการเราเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ใช่อ่าโชว์รูมของเราเป็นโชว์รูมเชิงเนินนะคะ อยู่เส้นสามสิบหกก่อนถึงแยก อาร์ พี ซี นะคะ เยื้องกับไทยวัสดุไปง่ายไปสะดวกเนาะวันนี้ก็คือเรามากันที่ไหนน้องดิว
ครับผม วันนี้เรามาหาลูกค้าที่บ้านในสวนเลยนะครับ
ใช่ในสวนแถวบ้านขายอันนี้ก็คือ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านลูกค้าอยู่ไหนยังไม่เคยมาแต่ว่าลูกค้าส่ง
ครับ
location มาให้เราแล้ว
ครับผม
แต่อันนี้ก็คือมาให้อ่าลูกเพจดูก่อนว่าวันนี้เราก็มีออกบริการลูกค้าถึงถีลูกค้าท่านใดที่ว่าไม่อยากมาโชว์รูม
ครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อรถนะครับทดทดลองขับนะครับผมหรือว่าขอรายละเอียดนะครับ
อืม
สามารถโทรหาพวกเราได้นะครับ เรามีบริการนะครับ ทั้งจองทดลองขับเซ็นสัญญา แล้วก็ส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนะครับเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะไม่ต้องออกมาจากบ้านก็คือไปเราไปบริการให้ถึงถี
ครับ ครับ
นะคะ เดี๋ยววันนี้
ครบจบในที่เดียวเลยเนาะ
อ้าววันนี้เราพากันไหนมาคะ
วันนี้นะครับเราก็เดินทางมาด้วยนะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับตัวนี้นะครับหล่อมากๆเลยนะครับพี่นก
โอ้ ใช่ตอนนี้มันมีชุดแต่งดำแล้วใช่ไหมน้องดิว
ทั้งคันเลยนะครับ
อืม ราคาเท่าไหร่นะแปดแสนวะ
ใส่ออฟ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
โอ
เท่านั้นนะครับ
้ได้ชุดแต่งตัวนี้ก็คือแต่งดำจากทางโรงงานมาเลยเนาะ
ใช่ครับ ของแท้นะครับนี่
อืมโอ้
หล่อมาก
สวยเนาะหลดหลุนไหม เอ็กซ์ แอล ที ตัวไม้เนี่ยสวยมาก
ๆครับผม
พี่ยังชอบเลย
ใช่ครับ
อืม
บึกบึนแข็งแกร่งมากๆนะครับ
ใช่แล้ว option หลายๆอย่างที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่นอ่า Ranger เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้นะคะก็คือ
ใช่ครับ
เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ของเราก็คือแชสซีก็จะเป็นชิ้นเดียวเลย
ไหลลอยต่อเลยนะครับ
บรรทุกอ่าทุกได้เยอะอยู่แล้วก็ทั้งสูงแล้วก็ลึก
ลึกบรรทุกได้เยอะมาก
นะคะใหญ่สุดแล้วในตลาดอ่า
แล้วก็สูงด้วยนะครับ มองเห็นวิสัยทัศน์กว้างมากเลยนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็ลุยน้ำได้ถึงเท่าไหร่นะ
แปดสิบเมตรเลยนะครับ
เซน
เป็น <laughs> ครับผม
เล่นมุกใช่ไหม ค่ะเอาวันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลาเนาะก็คือเดี๋ยวลูกค้ากันเลย
นึกว่าจะไม่แก้ให้ ครับ ครับ
นะคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญขึ้นรถ
รถสูงมากเลยนะคะพี่นกเกือบก้าวขาไม่ถึงเลยนะโอ้แน่นมากๆครับลุยน้ำท่วมลุยน้ำท่วม
บายเลยครับอย่างนี้
โอ้ยรุ่นไม่มีหน้าจอแล้ว
มีหน้าจอครับ
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่นเก่าคือยังไม่มีหน้าจอนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นหน้าจอ
รู้สึกไหมครับ รู้สึกไหมครับ
แปดนิ้ว
นั่งสบายไหมครับ
หนังสบายขึ้นเนาะอ๋อ
นี่เบาะหนังพับแบบใหม่เลยนะ
ตัวไม่ได้บอนั่งมา
ใช่ครับก่อนอื่นเราคาด safety belt ก่อนเนาะ
โอ้ ตัวนี้มันถ้าไม่ขาดนี่คือมันเตือนเนาะ
ร้องเตือนตลอดการเดินทางเลยครับ
อืม จะได้แบบว่าปลอดภัยปลอดภัย
ใช่ ลูกค้าส่ง location มาให้นะครับ แล้วก็เปิด location
อ๋อตัวนี้
แล้วเราไม่ต้องถือมือถือด้วยนะ ขึ้นนี่หน้าจอเลยนะครับ รถคันนี้รองรับแอปพลิเคชัน
โอ้โห
Apple CarPlay นะครับผม
ก็คือมันจะลิงก์เข้ามาในนี้เลย
ถูกต้องครับ
อืมทำมันบื้อทำมันบื้อ
แค่แค่เสียบสายปุ๊บแล้วก็ต่อเข้าตัวรถนะครับ อันนี้ก็คือ iPhone แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ iPhone ใช้ Android รองรับแอปพลิเคชัน
อื ม
Android Auto ด้วยเหมือนกันนะครับผม
โอ้ใช้งานง่ายใช่ไหม
ใช้งานง่ายแค่กดเปิดปุ๊บแค่นี้ครับ
อ๋อมันจะลิงก์เข้ามาในนี้เลย
อ่าใช่ครับผม
โอ้ มีเสียงไหม
มุ่งหน้าทางเหนือ
มีเสียงหน่อยนั่นนั่นนั่นเลยไงอ่าไป
โอ้ เพราะถ้าไปบางรุ่นจะมีแค่แผนที่
ภาพอย่างเดียวใช่ครับ
ไม่มีเสียงอันนี้มีเสียงกันเลยนะ
ครับผมนี่เกียร์ครับหุ้มหนังนะครับ
อืม
อย่างดีเลยหรูมาก
โอ้
พร้อมระบบนี่บวกลบด้วยนะครับตรงนี้
อ๋อ
เราไปกันเลยเนาะ
โอ้นึกว่าพาไหวแท็กมาวันนี้
<laughs> หรูไหมฮะ
นี่ เอ็กซ์ แอลที เอง
เอ็กซ์ แอล ที เองครับ
อือหือ option กับพาไหวแท็ก
นี่ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม
โอ้
มาพร้อมกับระบบเปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย ปัดน้ำฝนให้เองอีกต่างหาก
อ๋อฟอร์ดนี่เขาดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ปกติระบบพวกนี้มีเฉพาะในรถตัวท็อปๆเท่านั้นนะครับ
อืมพี่ก็เคยเห็นแต่ว่าในรถคันละล้านว่าพี่ที่ว่ามี
นี่ใส่มาให้ในฟอร์ด
option แบบนี้แต่
พี่นกดูน้องดิวนะนี่เห็นไหมฮะ เห็นพวงมาลัยไหม
ทำไมพวงมาลัยมัน
เบามาก
เออ
มันผ่อนแรงไฟฟ้าครับฮะอ่า
อ๋อแต่ว่าถ้าเราขับเร็วนี่มันคือมันมัน
มันก็จะหนักขึ้นการสะบัดด้วยครับผม
อ๋อ อ๋อ
อืม
อีกสี่ร้อยเมตร
นั่งสบายไหมครับ
จุดหมายของคุณจะ
อืม
นี่เราวิ่งอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับ
อยู่ทางซ้าย
อ่าคอนกรีตครับ พี่นกไปช่วยน้องดิวเลยนะครับ
<laughs>
ไม่รู้สึกสะเทือนอะไรเลย
นิ่มนะพูดถึงแบบว่าเออ
ใช่ครับช่วงล่างดีมากๆครับ
รถพวกเนี้ยกระบะปกตินะที่บ้านพี่นะแบบว่าโอ้ยหนังทีหนึ่งเราไปทั้งคัน
ใช่
อันนี้อันนี้รู้สึกว่านิ่มมากในรุ่นรุ่นนี้เนาะแปดเส้นว่าด้วยคุมเนาะอืม
ใช่ครับ แต่แสนกว่าเอง นะครับ
อันนี้คือเราไม่ได้ลงใช่ไหม
เราไม่ได้ลงครับ
อ่า
บ้านลูกค้าอยู่ในอ่าในป่านะครับ เป็นแบบชาวบ้านครับ
ธรรมชาติมากเลย
ธรรมชาติครับ
สองร้อยเมตรเขาบอกจะถึงแล้วนะเรายังไม่เห็นเลย
อ๋อนี่นี่นี่แต่ว่าเคเรา
ขับขี่สบายวิสัยทัศน์ไกลมากเลยครับพี่นก
วิสัยทัศน์ดีนะผมมันมองเห็นไกล
ดีมากๆมองเห็นไกลครับ
ปกติขับแต่รถเก๋งอะมันเห็น
รถเก๋ง
จุดหมาย
เตีย
ชายมองไม่เห็น
ของคุณอยู่ทางซ้าย
บอกถึงแล้ว ซ้าย
เอ้ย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 อืมถอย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 
อ๋อนี่ อ๋อถอยถอยถอย <laughs> มองรถก่อนนะครับ
อ่าวางวางวาง
ว่าง อ๋อ เป็นธรรมชาตินะครับผมของแท้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะดูนะครับเดี๋ยวน้องนี่จะทำให้ดู
ทำ ธรรมชาติมาก
เห็นรถใหญ่ขนาดนี้นะครับ เข้าช่องแคบได้สบายๆเลยนะครับ
โอ้วงเลี้ยวมันแคบใช่ไหมตัวนี้อืม
เนี่ยวงเลี้ยวสบายมากครับ นี่อ๋ออันนี้ไม่ได้อยู่บนดวงจันทร์นะครับ
โอ้
อยู่บนลูกค้า
นี่ขนาดว่าอ่าถนนบ้านลูกค้าลุ่มเยอะขนาดนี้ก็ยังไม่
ใช่ ไม่สะเทือนครับ
เออไม่สะเทือนเยอะเนาะมันก็แบบนิ่มมากในรุ่นแบบว่าฟอร์ดฟอร์ดนี่เขาเด่นเรื่องช่วงหลังจริงเลยเนาะอืม
ช่วงล่างครับ เครื่องก็เงียบด้วยนะครับขับสบายด้วยเกียร์เปลี่ยน smooth หัวไม่กระชากเลยนะครับ เกียร์ชำนาญเลย
เห็น
เป็นเกียร์ออโต้ก็ได้หรือว่าจะปรับเป็น manual ก็ได้แล้วแต่นะครับ สมรรถนะอยากจะใช้แบบไหนปรับได้หมดเลยแต่
อืมอันนี้ก่อนก่อนเอาไปให้ลูกค้าเราเอ่อของที่เราเอามาให้ลูกค้าก็คือล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาเดตตอแล้วนะคะก็คือฆ่าเชื้อมาแล้วเรียบร้อยแต่ก่อนเราลงไปก็คือเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นต้องฆ่าเชื้อแบบตัวเองก่อน
ได้ ใช่ครับผมฆ่าเชื้อ อ่าล้างมือก่อนครับ ครับผม ขอบมากครับ
อ่ะมันไปแล้วไป
มั่นใจสบายเดี๋ยวเตรียมของก่อนสักครู่นะครับ
ลุยเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงค่ะ
วันนี้เรายังไม่ได้บอกลูกค้าเนาะว่าเอาอะไรมาให้
ใช่ เอาอะไรมาให้วันนี้แบบ
ใช่
ของมันต้องมีนะครับพี่นก
ผู้ใดมาวะไอ้าย
รายละเอียด
ไอ้ตรงไหนนะ
เอารถผู้ใดมาแล้วเนาะบาทนี่เขาคือบ่ลงรถวะ
ส่งค่างวดจะได้ล่ะ
ส่งข้างวดไป
ส่งแล้วหมู่บ้านนี่
ผู้ใดมาหือ เนียมหนาบ่หูจักเด้บาทนี่ผู้ใดเนาะนี่เนาะ
สวนทุเรียนเหรอสวนอะไรไม่รู้อ่ะแบบต้นไม้
อะคือเป็นตาหักตาแพงแท้เนาะ
ใช่
เยอะมากเลยธรรมชาติ
โอ้ลูกค้าทำอะไร
ใครวะ
อากาศดีมากเลย
อยู่นะ
นี่นั่นใช่ลูกค้าไหมครับ
โอ้ย พี่ธนาพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ธนพร
โอ้
อ้าว
สวัสดีจ้า
ขอเอกเชิงเลยเลยครับ
ว่าแม่นผู้ใดเนียมหนา
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
มาจับลุงน้อง
บ่หูจัก
เออ สวัสดีค่ะโอ้ย
สวัสดีครับโอ้งามนะครับ
เนียมหนาบ่หูจัก
อันนี้ใครคะลูกน้องเหรอ
โอ้จ้าลูกน้องจ้านี่
โอ้ย
โอ้น้องสวย
สวยมากสวยมาก
ตาหักตาแพงบ่
อืม
ไปทางใดมาทางใดกันนี่
ตั้งใจมาหาเนี่ยครับ
อืม ใช่ตั้งแต่ออกรถ้ไปยังไม่เคยเจอที่ก็เลยแบบมาเยี่ยม
โอ จ้า จ้าเป็นจังไดขายรถดีบ่
อืม
ก็เรื่อยๆครับขายดี
ก็ ก็ค่ายดี
โอ้
เรื่อยๆครับ
ค่ะฟอร์ดมันก็จะมีแบบว่าเอ่อค่ายดีอยู่แล้ว
ใช่
จ้า
นะคะ อันนี้
สบายดีไหมครับพี่ธนพร
อ้าว
ก็เรื่อยๆจ้ะ
อืม
ไปได้อยู่บ่เป็นไข้เป็นหนาวดอกจ้ะแต่อากาศก็เปลี่ยนเนาะ
ครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
จ้ะอากาศเปลี่ยนแมนแมนจ้ะคือกันคือกันจ้ะ
โอ้ย
อันนี้ทำอะไรกันเนี่ยครับพี่ธนพร
เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกจ้ะเอาไม้ไปขาย
โอ้ กดงานขยันจัง
เจ๊สุดๆแล้วจ้ะหาผัวให้แล้วแน่เนี่ยบ่ทันมี
หาผัวให้แล้วไง
โอ้ย
ผัวอยู่เนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้โรงงานตรงนั้นมีเต็มเลย
หน้าปากซอยเมื่อกี้มีเสียคนเสียคนกำลังแบบว่านุ่มๆเลย
ใช่
เป็นตาหักตาแพงจนว่าขยันเฮ็ดเวียกเก่งอยู่
อ่า
อ๋อเที่ยงแล้วทานข้าวกันหรือยังเนี่ยครับ
อ้าว
โอ้ยบ่ทันกินเลยนี่เอ้าเที่ยงแล้วบ่เที่ยงแล้วบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยงแล้วโอ้ยทำงานเพลินเลยนะครับ
เฝ้าเฝ้าไปใส่มาใส่บ่นี่เฝ้าบ่ไป
ไม่เฝ้าครับ
อ้าว
บ่เฝ้าเนาะเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันเดี๋ยวตำบักฮุ่งกินน้ำกัน
ก็กาจะมาฟักทองที่นี่แหละ
เอาต้องงานละต้องงานแล้วเดี๋ยวเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวกินน้ำกันจังกินน้ำกัน
อืมอุ้ยอันนี้
นี่ปลูกอะไรบ้างเนี่ยครับ
โอ้ในอันอันนี้บ่ในสวนเจ้าของนี่นะ
ใช่ใช่
ช่วยตัวเองใช่ไหมเมื่อเช้า
แม่นสวนเจ้าของนี่แหละมาเด้อมา มายามกันเด้อ
อ๋ออ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้ยลบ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 
อ๋อ
มายามเด้อมายามเด้อมาเล่นน้ำกันอันนี้ก็สิเป็นทุเรียนจ้าทุเรียนหมอน
อืมกำลังออกดอกเลยนะครับ
โอ้
แม่นจ้ากำลังออกดอกนี่ระวังผึ่งเด้อบักหลาเด้อผึ่ง
นี่
ว่าระยะ
มันสิต่ำ
กี่เดือนเนี่ยครับกว่าจะ
ราคาแพงนะ
มัน
ออกลูก
จักสามสี่เดือนก็ได้กินแล้วจ้าสามสี่เดือนเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมาใหม่เนาะ
โอ้
เดี๋ยว
สามสามสี่เดือนเดี๋ยวเข้ามาไหมมาเยี่ยมไหมอีกสักรอบอืมเพื่อได้ทุเรียนไปสักเสียลูก
โอ้ยได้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  ได้ได้ได้นี่กำลังดอก
นี่ปลูกทุเรียนอย่างเดียวเหรอครับ
บ่จ้ามีบักเงาะน้ำนี่บักเงาะสวนนึงจ้า
อืม
นี่
อ๋อโอ้
มีทั้งสวนเลยอะครับ
มีบักเงาะน้ำแมน
ส่วนใหญ่มากเลย
มีบักเงาะน้ำ
อืมโอ้ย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 
อ้าวอ้าวคนงานตีกันแล้วครับพี่
โอ้ย
โอ
ตาหักตา
้
ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมนี่
แพงเด้ ไม่ได้ทะเลาะจ้ะตาหักตาแพงอยู่หักกันดี
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ขยันเนาะอืม
โอ้โห พี่นกครับพี่พี่ธนพรขนไม้เยอะขนาดนี้
โอ้โห นี่ซื้อรถไปชายคุมเลยบรรทุกแบบนี้ทุกวัน
ปกติจ้ะ คุ้มเลยจ้ะมือนี่คุ้มเลยคุ้มซุมือ
โอ้
อืม
มือนึงกัดสองเที่ยวสามเที่ยว
มันทุกเยอะไหมครับ
เที่ยวหนึ่งกี่ตันกี่ตันผี
แมนจ้ะ จักตันเฮืออ้ายตันหาเนาะ
ประมาณมือละตันหาครับพูดเอาขุนไปสูงประมาณนี้
อือหือ
โอ้ตันห้าตันห้าทุกวัน
สบายสบาย สบายสบาย
โอ้ซื้อรถซื้อรถฟอร์ดมันนี่ใช้คุ้มจริง
บรรทุก ครับใช้คุ้ม
แมนจ้าสบายสบายลืดปืดลืดปืดเลยจ้าไป
บรรทุกเยอะขนาดนี้นี่วิ่งแรงปกติเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
ๆอืม
ปกติคือเก่าจ้าแลนปกติน้ำมันประหยัดปกติเลยจ้า
อ๋อ อืม
ระวังถือ
อืม
ประหยัดน้ำมันน้ำไปปกติเลย
อืม
แข็งแรงทนทานนะครับบรรทุกของได้เยอะเลยนะครับ
แมนจ้าแมนแมนแมน
ซื้อใช้คุ้มจริงๆ <laughs> เพราะวันนี้เรามีอันนี้มาให้ gift
อ้าวมี
จ้า
set อืมอย่าลืม
ของมาให้นี
อ่ะ
่
อย่าลืม
มามามาไอ้มาพี่เขามีของมาให้เฮา
นี่ครับ
อ่า
นำ
อันนี้คือบริการทาง
เฮียครับเอาของมาให้ครับเฮีย
อ่า
ครับ
นี่
เฮียมาเฮีย
เอาหยัง
นะครับ
มา
มาให้เนาะบัดนี้เนาะ
อืม
สมัยนี้เนาะของมันต้องมีนะครับผมนี่ครับเจลล้างมือนะครับไปล้างมือนะครับผ้มแล้วก็อันนี้ช้อนส้อมนะครับเผื่อแบบพกข้าวมากินที่สวนอะไรอย่างนี้อ่านี่ครับใส่น้ำนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเป็นแมสนะครับขาดไม่ได้นะครับ
โอ มีเจียวน้ำ เอากินตำบักหุ่งกันมื้อแลงนี่ล่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะสมัยนี้เอาสองอันติจ้ะ
สองอันเลยเหมือนใบเบิกทางเลยครับวันนี้ไปไหนมาไหนต้องมี
สองอันค่ะ โอเคห้ามคาดเลยจ้ะเดี๋ยวกับ
ครับผม
เอ้าอันกระเป๋าว่าให้ติ
อ่าแม่
อ๋อ
จ้ะ
ใช่
อ้าว
โอ้ว่าแต่ว่าให้เนาะเอาอีหยังอีกนั่น
ครับพี่ อ๋อใส่ใส่ของเลยครับใส่ของเลยครับ
เออ
นี่ครับมีแคตตาล็อกมาให้ด้วยนะครับเผื่อพี่
อ่ะมันคือเด้เนาะนี่เนาะ
จะ ใช่ครับสวยสวยมาก
ไปใช้ห่อเข่า
แมน
ใช่ครับ
อีหยังอีกเนี่ย
อันนี้นะครับเผื่อซื้อรถเพิ่มอีกสักคันนึงนะครับอันนี้เป็นแคตตาล็อกนะครับไปดูนะครับ
แคตตาล็อกรถเตะ
อ่า ก็คือก็คือถ้าสมมติอ่ะอ่าพี่ใช้รถฟอร์ดอยู่แล้วมาซื้อรถฟอร์ดคันใหม่คันหนึ่งมันก็จะได้สิทธิ์ลูกค้าเก่าที่เป็นเช็คระยะไปหาน้ำมันเครื่องฟรีให้สี่ปี
ใช่ครับ
อ่ะมันดีปะนั่นติ
ในสี่ปีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือเข้าศูนย์ฟรีเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
เอา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายไปเพราะว่าพอรถฟอร์ดก็คือปีหนึ่งมันเข้าศูนย์ครั้งหนึ่งอยู่แล้วหนึ่งหมื่น
อัน
ใช่ครับ
ห้าพันโลหรือว่าสิบสองเดือน
แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งของตัวด้วย
นี่ไงอ่ายิงพีไม่ค่อยมีเวลาเข้าศูนย์เนี่ยปีหนึ่งเข้าศูนย์ครั้งหนึ่งมันก็จะได้เอาเวลามาทำงาน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจะข้าวก่อนเด้อ
ได้ครับ
อืมชอบ
อ่ะมันเป็นตะเอาแท้อ้ายนี่
เออ
อย่างพี่ธนพรนะครับผมขนของเยอะอย่างเงี้ยครับแนะนำเป็นรถนี่ครับตอนเดียวครับบรรทุกของได้มากกว่าเดิมอีก
อัน อ่ะมันมันดีกว่าจังไดบัดนี้เอ้ามันก็ฟอร์ดคือกัน
ดีกว่าบรรทุกของได้มากกว่า ใช่ทำเงินได้มากกว่าด้วยเพราะว่าใส่ของได้เยอะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา
ราคาครับพี่นก
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาททุกทุกว่าคันนี้แล้วก็คืออ่าถ้าสมมติคันนี้มันเป็นแคปอยู่แล้วเนาะบรรทุกมันก็จะบรรทุกได้เยอะว่าเพราะตัวเนี้ยมันเป็นหัวเดียว
อืมเท่านั้นครับ
โอ้
อ่าอ่าโปรตอนนี้ก็จะมีโปรวางเงินพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอารถออกได้เลยครับ
รับรถไปเลย อ่าเดี๋ยวเราเอารถมาจอดนี่หน้า
เอา
เดี๋ยวมาจอดให้ถึงหน้า
บ้านเลย
มันมันคือมาถือ
บ้านเลย
ครับพูดง่ายเลย
แท้บัดนี่มันคือสิง่ายแท้บัดนี่
ง่ายมากๆครับ
โอ้ยง่ายค่ะตอนนี้คือเอ่อไฟแนนซ์ของเราก็คือรองรับทุกอาชีพ
โอ้
ใช่ครับ
อ่า
บัดบัดนี้เอื้อยก็อายแล้วเอื้อยเอื้อยก็อายแล้วติดงานแม่ไปบ่ได้เด้บัดนี่จังได๋สิได้
เอกสารไม่ยุ่งยาก
อ๋อสบายมากครับกิ้งหาเซลล์น้องดิวกับเซลล์พี่นกครับเดี๋ยวเรามาหา
รถ
อ่า
ถึงบ้านเลย
ไม่ต้องไปโชว์รูมเรามาหาถึงบ้าน
อ่ะ อ่ะมันเป็นตะคือเด้อาย
ดีแท้
ไฟแนนซ์มาถึงบ้านส่งหมอรถถึงบ้านตามสถานการณ์แบบ
มันเป็นตะคือเด้นี่
ใช่ครับ
นี้เพราะว่ารู้อยู่ว่าทุกคนไม่เคยอยากออกจากบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาบริการถึงนี้แหละ
บริการดุจญาติมิตรแต่คิดเงินเท่าเดิมเลยครับ
ค่างวดแพงบ่
ค่างวดไม่แพงแปดพันกว่าบาท
ว้ายเป็นตะเอาแท้อายเฮา
เออ ขึ้นรถวันสองวันก็ได้แล้วค่ะงวด แต่ว่าคือตอนนี้มันมีโปรนะน้องดิวก็คือ
ใช่ครับ
อ่าสถานการณ์แบบนี้
ถูกสถานการณ์โควิดนะครับตอนนี้
กลัวลูกค้ากังวลว่าออกรถไปแล้วแบบว่าจะมีปัญหาเรื่องข่าวงวดไหม
โอ้
ในพันนี้ค่ะ มันก็จะมีคอฟฟี่เนาะอืม
เรามีโปรโมชั่นขับฟรีให้สามเดือนหรือเก้าสิบวันเลยครับ
อ่ะพอดีเลยทุเรียนเฮาก็เป็นหน่วยพอดีเด้บาทนี่
อ่า
ใช่
เฮาก็มีเงินส่งอยู่เด้บาทนี่
ทุเรียนออก ออกลูกพอดีข่อยพ้นข่าวงวด
ยังไม่ต้องจ่ายค่า
เอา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 
อืม
งวดสามเดือน
มันเป็นตาสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวจังเว้ากันก่อนเด้อเดี๋ยวจังโทรหาได้บ่เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรเบอร์โทรอีหยัง
ได้ได้ครับ ได้ครับผม
ก็เบอร์โทรเดิมเบอร์ศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่งห้านะคะศูนย์เก้าห้าเก้าก็คือเบอร์นกเบอร์เดิมนั่นแหละเบอร์น้อง
โอ้เบอร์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 
ครับผม
ดิวเบอร์เบอร์ไหน
คุณนก
ศูนย์หกหนึ่งห้าสองห้าเก้าหนึ่งเก้าสองเบอร์เซลล์น้องดิวครับ
เอาเอาคันคันคันสิอยากไปเบิ่งรถนี่ไปทางใดบัดนี่
อืม โอ้
ย่านไปบ่ถืออีกเด้
ไม่สะดวกโทรมาเดี๋ยวเอารถมาให้ดูถึงบ้านเลยครับ
เอาเอาคือมาดีแท้เนาะมีบริการจังซี่อีกเนาะ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับ
เอาสิเดี๋ยวขอเก็บของเก็บหยังขึ้นรถก่อนถ่ายกินข้าวนำกันก่อนเด้อ
เออ ถ้ากินข้าวน้ำกันก่อนเดี๋ยวจังไปนั่งเว้ากันอีกทีนึง
ได้ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปเดินเดินเล่นเล่นแหละส่วนก่อนนะอ่ะ
ได้ได้ตามสบายเด้อจ้าเดี๋ยวเอาอีกน้อยเดียวก็
อ่ะ
เดี๋ยวไปเดินชมสวนก่อน
สิแล้วแล้วเก็บเครื่องมือก่อน
เนี่ยก็ทำงานในเสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับ
จ้า
เดี๋ยวคนงานจะไล่ออก
แมนแมนแมนโอ้ยตาหักตาแพงจน
ไปทำงานก่อนเออนู่นนู่นโมโห
โอ้ย
ว่านั่น
อยู่แล้วนะ
งามงามนะครับคนงาม
อ่าวันนี้พวกเรานะคะก็คือฟอร์เด็กเชียงเนินนะคะ ก็คือบริการลูกค้าหลังการขาย เราไม่ได้ว่าบริการทางเอ่อเฉพาะแค่อยากขายรถลูกค้า
ถูกต้องครับ
บริการหลังการขายแล้วก็คือบริการลูกค้าไม่ทิ้งลูกค้าอืม
ถูกต้องเรียกได้ว่าเราบริการนะครับผมตลอดการใช้งานอายุรถเลยเราดูแลลูกค้าตลอดการใช้งานเลยนะครับ
ใช่ คือโชว์รูมเราก็อยู่ใกล้ๆ ซื้อรถใกล้บ้านอุ่นใจนะคะ ศูนย์เราก็อ่าเส้นสามหนึ่งหกศูนย์เชิงเนินนะคะเยื้องกับไทยวัสดุก่อนถึงแยก
ครับผม ครับผม อยู่ถนนบายพาสเนาะ
ไอ อาร์พีซี ใช่ค่ะ
ไปเดินทางง่ายมากอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ใช่ ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สามแปดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดแปดแปด นะคะ อย่าลืมนะคะ
ครับผม
โชว์รูมของเราก็คือจะเป็นโชว์รูม สี่ เอส เป็นหนึ่งเดียวในระยองนะคะ
เรียกได้ว่าโชว์รูมที่ครบวงจรเลยมีทั้งศูนย์ซ่อมสีตั่วถังนะครับอ้อพี่โนครับ
ที่ครบวงจร ใช
ตอนนี้โชว์รูมของเรานะครับ มีมาตรการนะครับฆ่าเชื้อโควิดทุกครั้งที่ลูกค้าเอารถเข้าศูนย์บริการของเรามีการฆ่าเชื้อทั้ง
ฉีดพ่นเชื้อให้ลูกค้า
เข้าและก่อนออกด้วยนะครับ
อ่าก็คือดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะทั้ง
ครับผม
ก่อนการขายหลังการขายแล้วก็เข้าศูนย์บริการนะคะก็คือ
และตลอดไปเลย
ใช่ ก็คือพบกับพวกเรานะคะ ทีมงานฟอร์เด็กเชียงเนินค่ะ
ฟอร์ดเอ็กซ์เนินนะครับ
ติดตามพวกเราได้ที่เพจฟอร์เด็กเชียงเนินค่ะ หรือว่าอีกเพจหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเพจโปรโมชั่นแรงนะคะ
เอ็นดูพวกเรานะคะ อยากให้พวกเราแบบอ่านำเสนอผลงานดีๆนะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานนะคะฟอร์ดเอกเชียงเนินก็ขออ่าลาไปก่อนเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปอีกจากทีมงานให้ได้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm going, going, going crazy.